สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบ้านขามนะคะ มาซื้ออาหารเช้าป้าสวัสดีจ้า ได้ยังกิน ได้บอกพี่สิวันนี้เอาสักคลิปก่อนนะคะ FC เราจะพาเดินเข้าไปดูอาหารการกินวันนี้มากับน้องบีเวอร์นะคะบีเวอร์นะคะ ปวดเอ็นปวดอ้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะหอบลูกหอบเต้าเดินทางอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหอบลูกหอบเต้าเดินทางอีกแล้วนะคะ ไปรอบนี้เราก็จะไปอยู่นานหาที่อยู่ที่อาศัยเนาะนะคะส้มปลาตองปิ้งเมื่อละบอ
จ้า
อุ้ยมาสวยไม่ได้กินเลย น้องบีเวอร์ได้อะไรคะ น้องบีเวอร์จะซื้ออะไรให้ทานวันนี้ <laughs> ดีค่ะส้มปลาตองปิ้งหมดแล้วนะคะ FC
สวย
สวยนะคะ ตลาดเช้าก็วายแล้วเพราะหนูมาสายนะคะ ตลาดเช้ามาสายนะคะ
ก็สวย
หนึ่งปลากับเจ้านี่ดีย้วยหนึ่งปลากับแก้วกินบ้างเดี๋ยวย่ามผลก่อน สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะถือวันที่หนึ่งมาสายแม่มีหลายหนูขับรถจะว่า7 ชั่วโมงหนูเมื่อยตื่นสวยมื้อนี้ เอาหนึ่งปลาปิ้งนี่ยังนี่
ปลาส้มค่ะ
ใส่ผสม
ตัวใหญ่ๆนะ
อันนี้เลยนี่เหรอ
อันนี้ส้มเปียงค่ะ
บัวลูกสาวประเดี๋ยวมาก
เนี่ยอันส้ม
เอาส้มอันนี้
อันละ20 บาท
เอาส้มเปียงนี่แหละ
เอาจ้าจ้ะ
เอาเดียวจ้ะเบิ่งอันไม่อีกบรรยากาศวันนี้ก็นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ทุกท่านนะคะ น้องเคซี่เดินทางแบบรุนแรงมากเลย แล้วก็จะเดินทางอีกนะคะ จะไปอยู่หลายวันมากๆเลยต่อไปนะคะเมื่อวานเดินทางไปทำบุญกับคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปอยู่นะคะ ไปดูพื้นที่นะคะ ที่จะอยู่ที่อาศัยเนาะนะคะไปเอาหนึ่งป่าเราจะไปเดินทางอีกนะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ เดินทางวันนี้เราจะเดินทางหลายวันเลยนะคะ เราจะไปอยู่นะคะ ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เราจะไปอยู่กับลุงป้านะคะ <laughs> เราจะไปอยู่กับลุงป้าที่นู่นนะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็คือตลาดวายแล้วนะคะ ร้านปาตังโกก็ปิดแล้วนะคะ มาสวยน้องแค่ซีขี่รถหมู่บ้าน7 ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ ถ้าเฉลี่ยไปกลับก็คือไปเดินทาง3 ชั่วโมงครึ่งกลับอีกเป็นโอ้7 ชั่วโมงพอดีนะคะ อันนี้เป็นปลาแดกปลาน้อยนะคะ
ค่ะ
ปลาแดกอีหยังนี่
ที่เกี่ยวไหมค่ะ
มาใส่ เอามาในเฮียนของคุณยายเฮ็ดเองสิงานปลาแดกปลาซิวแก้วเพื่อเป็นจะแซ่บแท้
ก็มาสวยแต่มื้อนี้
สวยแล้วเนาะอ๋อมื้อนี้มันบ่ได้ตั้งใจสิมา
สวยให้
เอาบะหมี่ปลาใน40 บาทมึงตัวหนึ่งเรือปลาทอด
เอาปลาทอดก็ได้ แต่ยังปลาฉันกินดูแล้ว
ปลาทอดบ่
เออเอาปลาทอด
ปลาทอดตัวเท่าไหร่คะแม่ ก็ซื้อเจียวไหม
เจียวเล่าแซ่บ
เออเอาปลาทอดตัวละซาดีกว่า
เออปลาทอดแล้ว
อันนี้25เด้อลูกอันนั้นตั้ง20
เออเอาโลด
เออแล้วก็เอาเจียวนำ
เอาเจียวน้ำ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เราจะมาดูปลาร้านะคะ ทุกท่านเดี๋ยวน้องเคซี่เปิดปลาร้าเบิ่งกันเด้อ หนูเปิดปลาร้าดูก่อนนะคะ ปลาร้า กระบาด มาไหนพอ
เป็นมันก็เป็นมะนองล่ะแบบมันแม่ว่าเป็นแบบน้องหมู
พอ
อะไรยกรอด
ผู้ดีปานนี้ที่กินปลาแดก
ไม่ ยังไงไงหน่อย เอาอยู่เสียวอยู่
ฮัลโหล แซ่บบ่
มันประดากเลยเนาะประแดก
เราที่กินกับคนที่รถใช่อีกตัว
ได้อยู่ เอาอยู่
ว่าแต่คนสวยมากเนาะ
ผู้ดีปานนี้ย่ายมาก็ติดปลาแดกก็
อู้ยแม่น้ำประแดกด้วยนะอ้ายแม่เนาะ แม่น้ำประแดก
วิธีการเลือกซื้อปลาร้าต้องชิมก่อนค่ะ
นี่ต้องมีข้าวเหนียวเป็นว่าแย่เป็นว่า เอามือเจ้าหนึ่งกับพี่อยากเดี๋ยวที่นี่เมย์ก็ได้ ขอบคุณนะคะ
วิธีการซื้อปลาร้าต้องชิมก่อนนะคะ ทุกท่านปลาซิวแก้วมันเลิศ น้องบีเวอร์ได้อะไรกินคะ
อันนี้จะไปนี่จะว่าจะไปนึ่งไก่ให้พ่อกินตอนเย็น
โอเค วันนี้ตอนนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกท่านเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอพักผ่อนรับโชคก่อนนะคะ แล้วเราก็จะหอบลูกหอบเต้าหอบสังขารหอบของไปจ้า แล้วค่ะเพราะว่าทุกอย่างนะคะ เส้นทางของเราเรามีไว้เราก็ต้องคว้ามีโอกาสก็ต้องรับนะคะ เงินทองนะคะลุงป่าเป็นตอนรับทุกคนนั่นแหละจ้ะบ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายก่อนบีเวอร์